ผ้าไหมมีประวัติความเป็นมายาวนานนับพันปี เรียกได้ว่าพัฒนามาตั้งแต่คนเป็นลิงเลยทีเดียว พามตั้งแต่ลิงกลายเป็นคนต่างหาก ตั้งแต่ประเทศจีนในราว 3,000 ปีก่อนคริสตกาล ว่าในยุคนั้นผ้าไหมแทบจะดังที่สุดในโลกอยู่แล้ว เฮ้ย เจ้าพวกลิงตรงนั้นน่ะ ต่อไปจะตัดเข้าที่สถานที่จริงแล้วนะ ขอตัดเข้าดื้อๆเลยแล้วกัน
ครับ วันนี้เราอยู่ที่เฮือนคำมุนะครับ
เฮ้ย ขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะนะ ขอตัดอีกรอบเลยแล้วกัน อย่าถือสากันเลยนะ แต่ฉันก็ไม่แคร์หรอก
Artlist.io. Music licensing reimagined.
พวกลายผ้าของชัยภูมิเกิดจากอะไร ก็เกิดจากแบบจินตนาการวิถีชีวิตความเชื่อนะฮะ เขาก็เอามาทำเป็นลวดลายผ้า รวมถึงพวกลวดลายของสัตว์ด้วย เขาก็จะมาทำเป็นการออกแบบพวกลายผ้าต่างๆ อย่างเช่นที่เราคุ้นมากที่สุดก็จะเป็นพวกลายพญานาคนี่ฮะ แล้วก็ลายต่างๆ แล้วก็ลายขอ ขอนี่ก็จะเป็นขอตะขอตักน้ำที่เขาเอามาทำเป็นออกลวดแบบลวดลาย รวมถึงพวกลวดลายเต่า ลายเสือหรืออะไรต่างๆ ที่เป็นสัตว์ก็จะออกมาแบบลวดลาย รวมถึงเกี่ยวกับลายนี้ก็จะเป็นลายเป็นลายวิถีชีวิตของคนที่เลี้ยงควาย ก็เป็นเกิดขึ้นทำให้เกิดขึ้นอีกขึ้นลายหนึ่งคือลาย
Music licensing reimagined.
เยี่ยวควายจะเป็นลวดลายเกี่ยวกับควายยืนฉี่เนี่ยเขาก็จะมาทำเป็นลวดลายของผ้านะครับเนี่ยของการทอผ้าต่างๆเนี่ยเขาก็จะทำออกแบบหลายๆลายขึ้นอย่างเช่นลายเนี่ยก็เป็นลวดลายของเราเห็นอยู่ที่นี่เขาก็เอาจากวิถีชีวิตมาขึ้นแบบในการทอผ้านะครับ แล้วก็ตะขอตักน้ำนะครับ ตะขอเนี่ยนี่จะเป็นแบบลายดั้งเดิมของชัยภูมิก็จะเป็นพวกลายตะขอนะครับ ก็จะมีลายขอนารี ขอนารีเนี่ยชื่อเดิมเนี่ยชื่อขอกะหรี่นะครับพระพันปีท่านก็เปลี่ยนให้เป็นศัพท์เพราะขึ้นก็เป็นขอนารีนะครับ ก็จะมีขอคั่น อันนี้ก็จะเป็นลายตะขอตักน้ำต่างๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นพวกลายประยุกต์ต่างๆ เป็นพวกพญานาคนะฮะ ลาย
Music
เต่า ลายหลายๆอย่างรวมๆกัน เขาก็อาจจะเอาจากพวกวิถีชีวิตต่างๆ เขาก็เอามาทำเป็นการออกแบบลวดลายนะครับ แล้วก็ลักษณะไหมของที่นี่นะครับ ไหมของชัยภูมิเนี่ย เขาก็จะมีหลายแบบนะครับ รวมถึงไหมนางน้อย ไหมนางน้อยก็จะเป็นไหมที่ค่อนข้างเบา แล้วก็มีความละเอียดสูงนะครับ แล้วก็นิ่ม นิ่มเป็นพิเศษ นิ่มกว่าไหมธรรมดานะครับ ไหมธรรมดาเขาจะมีค่อนข้างที่แบบก็ยังนิ่ม มีคงความนิ่มอยู่ แต่ไม่ได้นิ่มมากหรือเบามากเท่ากับไหมนางน้อยนะครับ แล้วก็วิธีการเลี้ยงก็จะค่อนข้างที่จะยากกว่าไหมปกตินะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือไหมที่การทอผ้าที่เขาใช้ในการสวมใส่ก็จะมีทำมาจากดิ้นเงินดิ้นทองนะครับ ดิ้นเงินเขาก็จะเป็นการมาเอาเส้นดิ้นเงินมาขูดอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีการลวดลายแบบเต่า เต่าจากลายน้ำต่างๆ อะไรเงี้ย ก็เป็นวิถีชีวิตของสัตว์ แล้วเอาลายน้ำมาใส่ก็ทำดีเทลใหม่นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นทองนะครับ ลักษณะทอง ก็จะเป็นการทองขูดเหมือนกัน ก็เป็นดิ้นทองนะครับ อันนี้ก็เป็นกรรมวิธีแบบหนึ่งของการขึ้นทอผ้านะครับ ลักษณะของคนลาวนะครับ เขาก็จะมีลักษณะของการทอผ้าแบบสามส่วนนะครับ คือเขาจะมีหัว มีตัว มีตีนนะครับ มีตัวมีตีนนี่หมายถึงอะไร เขาก็ยังคงความสมบูรณ์ของผู้หญิงในสมัยก่อนนะครับ เขาก็เลยต่อเป็นสามส่วนนะครับ ส่วนแรกคือเป็นหัว ส่วนมากหัวเนี่ยเขาจะต่อด้วยฝ้ายนะครับ แล้วก็มาตัวเนี่ยก็จะเป็นไหมนะครับ ส่วนตัวนี้ลวดลายจบเนี่ยเขาจะเอาหลายแบบลวดลายแล้วแต่เขาประยุกต์ขึ้นมา เป็นดิ้นทองก็ได้ เป็นอะไรต่างๆก็ได้ มาทำเป็นตีนซิ่นนะครับ มีลักษณะของความสมบูรณ์แบบของผู้หญิงสมัยก่อนคืออะไร คือเขาจะมีสามส่วนนะครับ มีตัว มีตีน มีหัวซิ่นนะ ก็จะเป็นองค์ประกอบของหลักของการทำผ้าสวมใส่ในสมัยก่อนนะครับ ขอบคุณที่มาครับ ครับ ครับผม เกี่ยวกับธรรมชาติหรือแสงธรรมชาติอะไรเงี้ย เขาก็จะเอามาทำเป็นตัวสี อย่างเช่นตัวเนี้ยเขาจะเปรียบเสมือนท้องฟ้าตอนกลางคืนที่แบบมันเป็นช่วงสีแดงๆ จะเป็นตัวหน้าตัวหลัง แล้วก็
Artlist.io.
ไม้
Music license.